เอาเลยค่ะ สวัสดีครับ นนท์นะครับสำหรับวันนี้ครับผมมาดูแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับด้านหลังของผมเนี่ยเป็นวิวเขาลูกใหญ่มากนะครับวิวเขาลูกนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแล้ว แปลงนี้นะครับขอบอกได้เลยนะครับว่าดินเนี่ยดีมากเลยนะครับเหมาะสำหรับการทำการเพาะปลูกได้เพราะว่าบริเวณรอบข้างของเราเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้เขียวชอุ่มเลยนะครับแต่แปลงเนี่ยเดิมทีเขาปลูกอ้อยเอาไว้นะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าราชบุรีนะครับเขาก็จะมีโรงงานรับซื้ออ้อยรับซื้อมันสำปะหลังใช่ไหมครับชาวบ้านก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนไปทำสวนเนาะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวต้นทุนจะสูงขึ้นแต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้ที่ดินแปลงนี้มาทำการเกษตรผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าดินเนี่ยดีเรื่องของน้ำนะครับอยู่ใกล้กับคลองชลประทานนะครับตรงเนี้ยห่างจากถนนเลียบคลองชลประทานเส้น 4123 นะครับเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นแล้วก็ที่ตรงเนี้ยเจ้าของเขาบอกไว้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้ซื้อมาซื้อนะเขาจะเจาะน้ำบาดาลให้ด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจากเจาะน้ำบาดาลให้นะครับเดี๋ยวเขาจะต่อไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาให้ถึงแปลงที่ดินเลยไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับที่ดินแปลงเนี่ยเนื้อที่โดยรวมทั้งหมดก็คือ10ไร่3งานกับอีก61ตารางวาราคาไร่ละ 350,000 นะครับราคานี้รวมทั้ง ดึงไฟฟ้าเข้ามาให้ตามที่พูดเมื่อกี้แล้วก็รวมไปถึงเจาะบาดาลให้อีก1ลูกด้วยนะครับ ผู้ซื้อไม่ต้องมายุ่งยากเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับผมแล้วแปลงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าของเขาอ่ะ ถนนลาดยางเร็วๆนี้เองนะครับผม ลาดยางเนี่ยเขาก็ถมดินเพิ่มมาอีกแล้วก็เทลาดยางอีกเลยทำให้ถนนเนี่ยยกระดับสูงนะครับไปอีกประมาณ20เซนนะครับแต่ที่แปลงเนี่ยคือมันสูง ไม่ต้องถมประหยัดค่าถมไปได้นะครับในเรื่องของดินก็ดีอย่างที่บอกครับเหมาะสำหรับคนที่จะทำการเกษตรอย่างแท้จริงนะครับเรื่องของ ล้อมเนี่ยก็ถือโอเคนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นทางด้านตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีทั้งป่าไผ่มีทั้งสวนมะม่วงที่ชาวบ้านเขาได้ปลูกกันเอาไว้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูเลยว่าตรงนี้นะครับเป็นถนนลาดยางนะครับ ปึ๊บ เพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆเลย แต่ว่าถนนลาดยางเนี่ยต้องบอกว่ารัศมีของถนนจริงๆนะครับของเขาอ่ะจะมีรัศมีถนนอยู่ที่6 เมตรนะครับโดยประมาณแต่ว่าทางด้านอบต.ครับที่เขาได้งบประมาณมาทำเนี่ยตอนนี้เขาทำไว้แค่ประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไหลทางอีกข้างละเมตรกว่าๆนะครับเนี่ยเห็นเลยว่าใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับข้างหน้าทางด้านนู้นที่เห็นรถวิ่งกันกวักไขว่นะครับตรงนั้นอ่ะแค่200 เมตรเข้ามานะครับจากเส้นถนนหลักนะครับผมแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ครับยังคงอยู่ใกล้กับพวกอินเลยานะครับหรือว่าจะเป็นกระท่อมอินทานะครับแล้วก็มีเคียงผาคาเฟ่แอนด์บิสโตนะครับในรัศมีประมาณราวๆ5 กิโลนะครับถือว่าใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวมากนะครับที่ดินแปลงนี้ในส่วนที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับอันนี้คือทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับโดยรูปที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นรูปลักษณะนะครับที่ไม่ค่อยเหลี่ยมนะครับมีเว้ามีโค้งบ้างโดยที่ทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับมีหน้ากว้างนะครับที่ติดกับถนนลาดยางนะครับที่เพิ่งเสร็จใหม่ๆเนี่ยถึง130 เมตรนะครับผมและในส่วนของทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะมีความลึกนะครับถึง49 เมตรโดยที่ความลึกนี้นะครับจะเป็นความลึกที่ติดกับถนนสาธารณะอีกด้านหนึ่งซึ่งถนนสาธารณะที่เห็นนะครับจะเป็นทางดินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแค่เราได้หน้ากว้างนะครับที่ติดกับถนนลาดยางเนี่ยผมถือว่าเพียงพอแล้วใครอยากจะมาซื้อหุ้นกันแล้วมาแบ่งกันนะครับผมว่าดีงามมากๆนะครับเอาไปสักคนละ5ไร่5ไร่นะครับผมก็ถือว่าเหมาะสมนะครับเนี่ยจะได้วิวเขาสวยอย่างนี้เลยแนวเขตก็จะไปถึงแนวใกล้ๆกับ ตรงนั้นจะมีติ่งห้อยอยู่หน่อยก็ตัดมาทางด้านบริเวณตรงช่วงโค้งตรงนี้นะครับก็จะได้ติดกับถนนลาดยางตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ยโอ้โหถือว่าได้หน้ากว้างดูดีมากๆเพื่อนบ้านอะไรนะครับเราก็จะเห็นว่ารอบๆบริเวณแถวเนี้ยก็มีหมดแล้วนะครับผม คนที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับผม ลองนัดเข้ามา นี้นะครับ กรุงเทพเนี่ยผมวัดนะครับจากที่ขนชันนะครับอยู่ 99 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับให้เราวิ่งมาตามเส้นถนนเพชรเกษมเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวมาจากทางด้านแถวแถวค่ายบุรฉัตรก็ได้นะครับจากถนนเพชรเกษมเนี่ยมาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยอยู่ระยะทางทั้งหมดนะครับที่ 14 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากเส้นถนนราชบุรีผาปกหรือว่าเส้นทางที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวไปสวนผึ้งนะครับเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมว้าวก็ถือว่าดีงามนะครับแปลงนี้อ้อเดี๋ยวนะครับ ภูเขาลูกที่เราเห็นทางด้านนี้แล้วนะครับผมของเราอ่ะยังมีวิวที่ให้เห็นจากเส้นที่ตัวถนนลาดยางตรงนี้เข้าไปแล้วก็ไปชนกับเพื่อนบ้านทางด้านนู้นนะครับข้างในนู้นจะมีเพื่อนบ้านอยู่ถ้าเกิดว่าเรามาตรงช่วงบริเวณ ด้านหน้าที่อยู่ช่วงกลางแปลงนะครับเราจะได้เห็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นภูเขาลูกใหญ่ซึ่งภูเขาลูกนั้นนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเขาพองนะครับข้างในเนี่ยจะเห็นเลยว่าพอเราวิ่งตามถนนลาดยางไปครับจะมี กำแพงรั้วนะครับมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยได้เขียวร่มรื่นขนาดนี้นะครับมีทั้งสวนมะม่วงนะครับแล้วก็มีทั้งตัวสวนไผ่ด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่สนใจที่ดินที่เหมาะสำหรับการทำการเกษตรแบบนี้นะครับผม ให้โทรหาผมมาคุยกันครับกับนัทครับได้ที่เบอร์ 226355563 นะครับตอนเช้าๆเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยจากตรงนี้เลยสวยงามมากหรือว่าโทรแจ้งนัดกับทีมงานผมนะครับขอล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจก็สามารถที่จะโทรได้เช่นกันนะครับแล้วก็ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับอย่าลืมนะครับนอกจากกดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย